ສະບາຍດີທຸกคน ยินดีต้อนຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວໄກ່ບ້ານນາ. ມື້ນີ້ມາດຳໄຮ່ດຳນາທຸกคน ພໍດີເຮົາລົງມາຈາກປ່າກະ 2 ວັນແລ້ວນະ ແຕ່ວ່ານີ້ກະດຳໄປໄດ້ສອງສາມໄຮ່ແລ້ວລະ ດຳແຕ່ວານ. ນ້ຳນີ້ກະມີຍັງບໍ່ຫຼາຍທຸกคน ສ່ວນທางนี้เฮาดูดน้ำขึ้นພຸ້ນ ດູດน้ำขึ้นจากนาเขานะ แต่แถวนี้น่าสิได้ดูดน้ำหนองเฮา ดูดน้ำหนอง และทางนั้นกะน้ำพาย เฮาดูดเอา ช่วงนี้มีแต่ใช้ดูดเอานะ น้ำกะ <laughs> ถือว่าฝนตกกะตกตั้งแต่หลายวันละ แล้วกะหยุด หยุดกะหลายวันมันบ่ตก น้ำกะบ่อั่ง แล้วกะเฮ็ดให้น้ำมันบ่ค่อยมีนะทุกคน กะถือว่าค่อยๆดำไป บ่อนใดที่อันนั้นเฮากะดูดน้ำใส่ อยู่นี่จ้างคน แต่บ่มีคนมาทุกคน บ่มีคนมา เนื่องจากว่าไผกะลงนาไผนามันเด้ เดี๋ยวนี้ จั่งใดก็ตาม ค่อยๆเฮ็ดไปนะ ประมาณนี้ มื้อนี้เอาเป็ดมาปล่อยนำ เป็ดนี่ซื้อมาหลายโตแล้ว 50 โต แต่ว่าอันนี้เฮาเอามาแค่ 22 โต ที่เหลือมันยังบ่ใหญ่เต็มที่นะ มื้อนี้กะดำนาทุกคน อันนี้ตั้งแต่มื้อวาน ນີ້ກະຫາບກ້າไปย้ายไว้ทุกคน แต่ว่ามื้อนี้จักสิมีคนมาหรือบ่นะ ซึ่งว่าจ้างคนแหละ แต่ว่า <laughs> อยู่บ้านเนี่ยบ่ค่อยมีนะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้หนึ่งแล้วนะ เขาสิมาซ่อยกันเลย แต่ถ้าแบบจ้างเอานะ บ่ค่อยมีนะ แปลกๆอยู่แถวบ้านนี่ ส่วนหลายแล้วสามัคคีเด้ทุกคน สามัคคีนะมา แต่ถ้าจ้างนะบ่มา เบิ่งท้องฟ้ามื้อนี้มืดครึ้มมาอยู่นะ แต่ว่ายังบ่ตกทุกคน เดี๋ยวบัดนี้ก็ขึ้นไปหาเฮ็ดกินก่อน ว่าสิลาบเป็ด เฮาหาก็เริ่มดำนะ ไฮ่นั่นแหละ แล้วก็มีแถวนี้ แถวนี้ ก็ถือว่ายังอีกหลายวันอยู่ทุกคน ช่วงนี้ก็อาจจะบ่ได้ไปป่าไปหยังนะ อาจจะถ่ายแถวๆนี้ละ บรรยากาศแถวๆบ้าน หรือว่าวิถีชีวิตแถวบ้านนั่นแหละนะ ให้ทุกคนได้รับชม สำหรับมื้อนี้ก็เฮามานี่ก็บ่มีหยัง ก็มีแต่ถ่ายนี่แหละ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาให้ทุกคนได้รับชม สำหรับมื้อนี้เฮาสิไปหา ไปเอาเป็ด แล้วก็เอามาเฮ็ดกินเนาะ ตัวนี้เบิ่ง มันสิสุดละ เดี๋ยวปีกล้วยไป ตอนนี้เฮามาเอาปีกล้วยนะ เอาไปกินกับลาบเป็ดทุกคน อ่ะตอนนี้ก็ เฮามาอยู่ไฮ่ทุกคนมา เอาปีกล้วย แล้วก็มาเอากระติกพอกระติกน้ำหยังนะ เพื่อว่าไปใส่น้ำเย็นให้อันคนที่เขา มาซอยนั่นแหละก็คนสองคนทุกคนนั่นแหละกับคนที่เฮาจ้างเจอบ่มี อันนี้ก็พี่น้องกันนั่นแหละ อ่ะ มาเลยก็เฮาบ่ได้เข้ามาให้เฮิงเติบทุกคน พอมาอีกเทื่อนึงนะ โอ้ ต้นมันเฮาก็สูงล่ะ และอยู่ในสวนมันนี่ปลูกหลายอย่างอยู่ได้ทุกคน มีทั้งหมัก ถั่วหมักแตง แล้วก็อันพวก หมักอื้อ ปลูกหลายอย่างแล้วก็หมักสลีพร้อมนะ ก็ถือว่าปลูกผสมผสานกันไปทุกคน พอได้กิน แล้วก็มีพวกกล้วยหยังต้นกล้วยต้นหยังพร้อมต้นกล้วยนี่สิอยู่โซนลุ่มพุหลาย เพราะว่าสมัยก่อนนี่มันสิเป็นป่ากล้วยทุกคนแถวนี้ป่ากล้วยแล้วพอดีเฮาบุกเบิกเป็นสวนมัน แล้วก็มันมีแบบที่มันยังลงเรืออยู่นะมันก็ขึ้นอยู่เด้ตามนะ ฮะ ก็ถือว่าจะได้กินพอรถเขากวาดลงไปเลยปุ๊ มันลงไปอยู่ทั้งห้วยปุ๊โอ้หลายต้นเลยนะทางนั้นเป็นแถวไป ก็ถือว่ายังดีอยู่ นี่แหละพอ เวลาเฮามาเฮ็ดหยังนะ คือแนวนี้ และพออัน เฮิงๆไปแล้วเฮา กลับมาเบิ่ง ก็ถือว่าที่เฮาเมื่อยไปก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วทุกคน เป็นความสุขอีกอย่างนะ พอเวลาเฮากลับมาเบิ่งแล้ว จังว่าสิ่งที่เฮา พากันปลูกพากันเฮ็ดนี่มันก็ได้ผลผลิต ก็ดีต่อใจ <laughs> ฮะ จักสิได้ส่ำได้ยามันแต่ว่า ได้ปลูก ก็ถือว่าโอเคทุกคนนะ มาอยู่บ้านนี่ก็ มาเบาไก่มาแรกๆเลยนะมาอยู่บ้านนี่แรกๆเลย สิมีบอนนี่แหละที่พ่อเฒ่าบอกว่า ให้ดุดบ่แม่นดินซื้อได้อันนี้ เป็นไร่ของพ่อเฒ่า แล้วเพิ่นว่าให้ดุดเอาเขตนี้ เขตนี้ เฮาก็เลยดุดไปหมดเลยทางนี้นะ ก็ถือว่าได้ เป็นบ่อนปลูกมัน ก็ยังดีแล้วก็ ส่วน ฝากเบิ่งนะ แถวนะหาทางเอา แถวนะ ถือว่าคักได้ทุกคนอยู่ไกลชายห้วยพร้อม ชายห้วยนี่อยู่ลุ่มนั่นแหละบางที่เฮาอันนั้นไป แล้วก็มีพวกต้นไม้ที่ว่ากินหมากก็ยังพร้อมอยู่ลุ่มนะ ต้นมักฟอกมักไผ่ยัง มักฟาง <laughs> หลายๆอย่าง โอเคเดินทางกลับทุกคน นี่ในระหว่างทางออกมานี่ก็ อยู่นอกนี่สิเป็นสวนเฮาอีกสวนหนึ่งทุกคนนะ นี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสวนหนึ่งที่ว่าเฮาซื้อไว้ นี่ ก็ถือว่าอ้อมฮั้วอ้อมหยังเรียบร้อยนะทุกคน ตอนนี้ก็มันนี่ได้ขึ้นหมดเลย ได้ขึ้นหมดเลยตอนนี้ฮะ นี่ ตอนนี้ป่งขึ้นแล้วนะ ถือว่าอันนั้นอยู่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งพู้นแหละ <laughs> ผลผลิตมันสิเป็นแนวใดนะ แต่ก็คิดว่าโอเคอยู่นะทุกคน ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ว่าเฮาซื้อไว้ก็ สำหรับสวนนี่ก็หลายอยู่นะทุกคน หลายอยู่ ทั้งดุดทั้งหยังนี่ ก็จั่งใดก็ขอบใจทุกคนนะ ที่เฮ็ดให้เฮาได้ดินตอนนี้ก็เป็นเงินจากยูทูบล้วนๆเลย ซึ่งว่าดุดไถอิหยังนี่เป็นเงิน แล้วก็ซื้อนี่ ทุกอย่างเลย ถือว่าเป็นเงินจากยูทูบเลยนะ เป็นเงินจากที่ทุกคนเบิ่ง เบิ่งโฆษณา เบิ่งหยังให้แหละทุกคน ก็เฮ็ดให้เฮามีรายได้นะ แล้วก็ถึงได้ดินตอนนี้ อ่ะ โอเค แต่ทางในนี่เฮาปลูกต้นมะม่วงพร้อมเด้อทุกคน ปลูกต้นมะม่วงอ้อมเลย อยู่ทางพุ้น แต่ว่ามันบ่ทันใหญ่ตอนนี้นะ แล้วก็มีทั้ง โอ้ หลายพันธุ์อยู่ ปลูกนะ ปลูกเป็นแถวเลยนะ กะว่าจะปลูกให้ฮอบเลย ประเภทแบบว่าไผอยากก็มากินเลยนะ <laughs> อ่ะ โอเคทุกคน ก็ถือว่าดี เวลาเฮาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แหละ บางทีเฮ็ดหยังไปก็จะคือแบบไร้สาระเด้ ซื้อหั้นซื้อนี่นี่ มาแบบเฮาเสียเงินหลายเด้ เฮาเสียเงินหลายแล้วมาเบิ่ง โอ้ คิดว่าเฮ็ดทุกอย่างไปนี่มันไร้สาระเกินไปนะ แต่ว่าบัดพอมันเป็นผลออกมาแล้ว โอเค ถือว่าเสียก็พอเสียได้ หนึ่ง มีเงินซื้อดินไว้ ถือว่าบ่หลุบทุกคน ซื้อดินไว้เลย ถึงสิบ่ได้เฮ็ดหยังก็ปะไว้นะ ถือว่าช่วงนี้ถือว่า อันนะ ถ้าเกิดว่ามีไผที่ อันนะ ถ้าเกิดเฮามีเงินก็ยังสิซื้อไปอยู่ แต่ว่าตอนนี้ ไปหาก่อน <laughs> อ่ะ โอเคทุกคน จั่งใดก็พู้นแหละ กลับไปยังนาเฮา แล้วก็ไปหาเฮ็ดกินถ่าเขานะ บ่ฮู้ว่าเขาขึ้นหรือยัง แต่ว่ามีแต่คนกันเองมื้อนี้ฮะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูลาบเป็ด ปิ้งหัว ทาบี แล้วก็ทาปลาแดก เป็ดนี่เฮาคั่วเอาก่อน อันลวกให้มันสุกแล้วก็จะได้ยังใส่เครื่องปรุงนะ นี่เฮาเตรียมเรียบร้อยเลย มีทั้งหมากพริก ข้าวคั่ว แล้วก็ผักนะ ผักนี่ก็สารพัดเลยนะ นะ มีปีกล้วยพร้อม กินกับ
เห็นบ่ เห็นดอกเป็นแสง
ตอนนี้กะค่ำแล้วทุกคน ດຽວພາກັນເດີນທາງກັບລະ. ນີ້ວ່າໜ້າຊິ 5 ໂມງ 6 ໂມງລະ. ເອົ້າ ແລ້ວກະສຳລັບຄລິບນີ້ ວິດີໂອນີ້ກະຊິປິດໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ແລ້ວຈັ່ງໃດກະຄລິບໜ້າ ວິດີໂອໜ້າ ພົບພໍ້ກັນໃໝ່ເດີທຸກຄົນ.